สวัสดีค่ะนักลงทุนและผู้แนะนำการลงทุนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณภัทร ภัทรานิได้อีกครั้งค่ะ ช่วงนี้ก็จะเหมือนทำคลิปบ่อยสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเผอิญมีตัว report บางอย่างที่อยากจะนำเสนอนักลงทุนหลายๆท่านนะคะ ก็ณภัทรได้ดีไซน์แล้วก็ออกแบบตัว report เนี้ยมาเมื่อปีที่แล้วแหละช่วงที่มีการใช้ Circuit Breaker ใน TFEX เองเยอะๆ เมื่อช่วงต้นปี 2020 ที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยถือโอกาสว่า report ตัวนี้ณภัทรได้ทำเป็นรายงานให้กับผู้แนะนำการลงทุนของบล.เมย์แบงก์กิมเองที่ณภัทรสังกัดอยู่เนี่ยเป็นระยะเวลาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะคะ 2021 จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ทำตัวเลขแทบเรียกได้ว่าทุกเช้าให้กับผู้แนะนำการลงทุน เพราะฉะนั้นท่านใดนะคะที่เป็นลูกค้าของบล.เมย์แบงก์กิมเองอยู่แล้วก็สามารถ สอบถามหรือลองขอกับทางเจ้าหน้าที่ของเราหรือว่าผู้แนะนำการลงทุนของบล.เมย์แบงก์กิมเองได้เลยนะคะ แต่ว่า report ตัวนี้อาจจะออกมาสายสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นการทำมือแล้วก็คำนวณออกมานะคะ ก็วันนี้ถือโอกาสมาชี้แจงและอธิบายวิธีการอ่านค่าสักเล็กน้อยก่อนละกัน แล้วถามว่าไอ้ report ตัวนี้มันสามารถดูอะไรได้บ้างนะคะ ก็ไม่ต้องพูดอธิบายกันเยอะเลย จากที่ทุกท่านเห็นอยู่ในหน้าจอนะคะ ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น approximate single stock futures ตัว block trade OI นะคะ แล้ว OI คืออะไรล่ะสำหรับนักลงทุนบางท่านยังไม่ทราบเลยด้วยซ้ำหรือว่าอาจจะเคยเทรดแต่ก็เห็นแวบๆ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะอาจจะเห็นว่าตัวเลข OI หรือว่า Open Interest เนี่ยมันนิ่งๆ เป็นตัวเลขที่แช่นิ่งๆ ไปตลอดทั้งวัน ถ้านักลงทุนบางท่านนะคะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ของทาง TFEX หรือว่า Thailand Futures Exchange เองเนี่ย หลายท่านก็คงจะเห็นนะคะว่าในหน้าแรกเลยมันจะมี Market Data อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ณภัทร capture ไว้ช่วงบ่ายๆของวันจันทร์นะคะ ก็ทำตัวเลขออกมาก็จะเห็นว่ามี Volume นะคะ ปริมาณการซื้อขายนั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วนักลงทุนที่เทรดหลักทรัพย์ หรือว่ามีประสบการณ์การซื้อขายหุ้นอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ก็จะเข้าใจคำว่า volume เป็นอย่างดี แต่ก็อาจจะไปสับสนกับคำว่า value นะคะ ก็คือมูลค่าการซื้อขาย แต่อันนี้เราพูดถึงปริมาณการซื้อขายนะคะ เพราะฉะนั้นต้องแยกกัน ในส่วนของ TFEX นั้นเนี่ยคำว่าปริมาณการซื้อขายจะนับเป็นจำนวนสัญญานะคะ ว่ามีกี่สัญญา อย่างกรณีนี้ก็เห็นว่าทั้งตลาดเลยมีเป็นหลักแสนสัญญาในช่วงเช้าจนถึง ช่วงบ่ายที่เปิดตลาดมาสักเล็กน้อยนะคะ แต่ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้คือเรื่อง OI ที่มีดอกจันตรงนี้แหละค่ะ OI นะคะ Open Interest นั่นเอง หลายท่านอาจจะไม่ทราบมาก่อนนะคะ ในนี้เขาจะเขียนแค่ว่าล่าช้า 15 นาทีใช่ไหมคะ ข้อมูลเนี่ย แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ตัวที่ล่าช้า 15 นาทีอ่ะ มันคือข้อมูลของ volume ตรงนี้ก็คือปริมาณการซื้อขายที่นับเป็นจำนวนสัญญา แต่สำหรับ OI หรือ Open Interest นั้นเนี่ย มันมีการเขียนเครื่องหมายดอกจันเอาไว้ ซึ่งดอกจันเนี่ยเราต้องมาอ่านตรง remark ข้างล่างค่ะ ก็คือถ้าเราอยู่ในช่วงภาค day session นะคะ ช่วงเช้ากับ Afternoon morning afternoon มันก็คือ day session ใช่ไหมคะ มันจะเป็น OI ที่ as of นะคะ as of ของ night session ของ previous day นะคะ ก็คือสิ้นสุดนะกลางคืนของวันก่อนหน้านะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น night session เนี่ย สมมติว่าตอนนี้เข้าสู่ช่วงประมาณ night session คือกี่โมง เราก็มาดูตารางนี้นะคะว่า morning session afternoon session เนี่ยเป็นกี่โมงใช่ไหมคะ แล้ว night session คือกี่โมง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ TFEX เองเนี่ยเปิดการซื้อขายสำหรับสินค้าบางตัวที่มีการซื้อขายภาคค่ำนะคะไปจนถึงตี 3ของวันรุ่งขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราไปอยู่ในช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งหรือ2ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออยู่ในช่วง night session เพราะฉะนั้น OI เนี่ยมันก็จะถึงแค่ afternoon ของวันนั้นๆนะคะ หรือถ้าเกิดข้ามเที่ยงคืนไปก็คือ OI จะถึง afternoon ของวันเมื่อวานนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นภาพที่เอามาขยายความเพื่อให้เห็นการแสดงข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วถ้าเกิดเราไปดู historical data นะคะ ถ้าไม่ว่าจะเป็นอยู่ในเว็บไซต์ของ TFEX เอง หรือว่าถ้าบางท่านนักลงทุนเนี่ยมีการ จ่ายค่าข้อมูลสถิติที่ของตลาดเขามีขายนะคะ ต้องบอกเลยว่าตลาดมีขาย เขาก็ใช้เป็น user ที่ใช้ได้แบบ 90 วัน 3 เดือนหรือ 6 เดือนอะไรเงี้ยนะพัดจำตัวเลขไม่ได้นะคะ ท่านลองสอบถามไปที่ตลาดหลักทรัพย์ดู เพราะว่าเราสามารถเข้าใช้บริการของที่เรียกว่า Set Smart นะคะ Set Smart ในที่นี้ก็คือเป็นสถิติของทั้งตลาดหลักทรัพย์ และก็ตลาดในส่วนของ TFEX ด้วย Thailand Future Exchange นะคะ ตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการนับวัน แล้วก็ข้อมูลนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าเรารู้ว่า morning afternoon และ night เนี่ยเป็นของวันที่หนึ่งอย่างตัวอย่างคือ 3 ธันวาสมมุตินะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าแบบเหมือนเป็นวันที่ T ถูกไหมคะ เหมือนแบบวันนี้ที่เทรดอย่างเงี้ย แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย night session นะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาการซื้อขายแรกของวันทำการถัดไป ฟังอีกครั้งนะคะ night session ของวันที่ T คือ session แรกหรือช่วงเวลาการซื้อขายแรกของวันทำการถัดไป ค่ะ เพราะฉะนั้นแบบนี้เวลาเรานับข้อมูลกันเนี่ย มันก็จะจบเป็นวันๆนะคะสำหรับข้อมูลไหนที่มันมีการซื้อขายภาคกลางคืนด้วยก็จะงงๆ แล้วก็สับสนสักเล็กน้อย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูใน Market Data on TFEX website เนี่ย เราก็จะเห็นว่าข้อมูลมันมีremark ไว้อย่างที่หน้าก่อนหน้านะพัดก็มาขยายความตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ แต่ในความเป็นจริงเวลาเราไปดู historical data ในทั้งในเว็บไซต์ของ TFEX ที่มันจะมีข้อมูลดูย้อนหลังได้ หรือเราไปซื้อข้อมูลเพื่อจะเข้าดูข้อมูลสถิติย้อนหลังนะคะ ของทางตลาดก็คือ SETSMart เนี่ย อันเนี้ยเราก็ต้องแยกให้ออกด้วยว่า night session มันคือช่วงเวลาการซื้อขายแรกของวันทำการถัดไปทำไมถึงบอกอย่างนั้น เพราะว่าการชำระราคาหรือการ settlement กันเนี่ยการสิ้นสุดของราคาที่เราจะ mark to market กับพอร์ตการลงทุนเนี่ย เราจะ cut off time กันที่จบ afternoon session นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณโดยส่วนใหญ่ product โดยส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ4โมง55 นาทีนะคะ4โมง55 แล้ว settlement price ของ daily ในแต่ละวันเนี่ยจะออกมาประมาณ5โมงครึ่งไม่เกิน6โมงของวันนั้นๆ เพราะฉะนั้นมันคือจบ cut off time ที่ afternoon session นั่นคือจบวันละ แล้วก็จะกระบวนการ ชำระราคาในระบบบัญชีเนี่ยในภาคกลางคืน เพราะฉะนั้นการซื้อขายกลางคืนของวันนั้นเนี่ยมันจึงต้องถือเอาไปรวมนับยอดของรอของ morning กับ afternoon ด้วย เพราะฉะนั้น Data ต่างๆเนี่ยมันจึงมีการนับที่แบบเหลื่อมๆกันสักเล็กน้อย อันนี้ก็คือเป็นการให้ข้อมูล information กับนักลงทุนเอาไว้สำหรับนักลงทุนบางท่านที่ยังไม่ทราบนะคะ แล้วหลายท่านบอกว่าฟังมาถึงตรงนี้ก็ยังงงอยู่เลยว่า เอ๊ะที่เราจะ approximate กันหรือประมาณการประมาณค่าตัวเลขของ OI หรือ Open Interest เนี่ยมันคืออะไรล่ะ เราคุยกันไปแล้วว่า volume นะคะคือปริมาณการซื้อขาย OI หรือ Open Interest ก็คือสัญญาคงค้างหรือสถานะที่ยังเปิดอยู่นะคะที่เกิดจากการคู่สัญญาจับคู่กันนะคะความหมายก็คือสัญญาจะเกิดขึ้นได้ต้องมีทั้งคนจะซื้อและคนจะขายค่ะ ก็คือต้องมีทั้งคน long และคนที่ short อยู่ดีๆเราบอกอยากจะ long ไม่มีใครขายให้ เราก็ long ไม่ได้ เราอยากจะ short แต่ไม่มีใครซื้อจากเรา เราก็ short ไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสัญญาจะเกิดขึ้นได้คำว่าสัญญาคือมันต้องมีคู่สัญญาไงคะมันต้องจับคู่กัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนนึงเปิดอีกคนนึงอยากจะปิด แต่คู่ของเราไม่อยากจะปิดมันก็จะเกิดปัญหา แต่ในรูปแบบของการมี exchange เนี่ยเราไม่รู้ว่าคู่สัญญาของเราคือใคร เพราะทุกคนสามารถเปลี่ยนมือกันได้เพราะสัญญาเป็นมาตรฐานต่อกัน นี่คือข้อหนึ่งที่เป็นความแตกต่างระหว่าง futures นะคะและกับ forward นั่นเองคำว่า futures กับ forward ก็คือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเหมือนกัน แต่ว่า forward คือการตกลงซื้อขายกับกันเอง แบบมีบุคคล 2 กลุ่มหรือว่า 2 คนนะคะตกลงกันคนหนึงจะซื้อคนหนึงจะขาย สัญญาอาจจะขึ้นอยู่กับคู่สัญญา แต่พอเป็นสัญญา futures เนี่ยมันก็คือมี exchange มีตัวกลาง เพื่อให้สัญญาเป็นมาตรฐาน แล้วมีการชำระราคากันผ่านสำนักหักบัญชีนะคะ ในประเทศไทยคือ Thailand Clearing House นั่นเอง TCH นะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยมันก็เลยทำให้สัญญาสามารถเปลี่ยนมือกันง่ายขึ้น จึงเวลาเรานับจำนวนปริมาณเนี่ยเวลาเราซื้อขายเนี่ยมันจึงไม่ได้นับเฉพาะคนที่เปิดสัญญาปิดสัญญา แต่มันเป็นการนับแบบการเปลี่ยนมือด้วย volume คือปริมาณการซื้อขายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆ ปริมาณการซื้อขายที่เกิดขึ้นในเวลานั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นมีการเปลี่ยนมือ มีการสับกัน มีการโยนกัน มีการปิด มีการเปิดอะไร มันนับหมดเลยสำหรับ volume นะคะ แต่ open interest เนี่ยสถานะคงค้าง ชื่อมันก็บอกแล้วสถานะคงค้าง ใครที่ยังเปิดสัญญาแล้วยังไม่ปิด ใครเคยซื้อ หรือใครเคยขายเอาไว้แล้วยังไม่ปิดสถานะ มันถึงจะนับ หลายครั้งเนี่ยณภัทรก็จะเจอคำถามนี้เรียกว่าเป็น 10 ปีเลยก็ว่าได้นะคะตั้งแต่ day one จนถึงปัจจุบันก็ยังคงมีคำถามอยู่ว่าถ้า open interest นะคะ OI สมมติมี 10,000 สัญญา สมมุตินะคะซีรีส์หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่หมดอายุในช่วงเวลาหนึ่งนั้นๆ ที่เรียกว่าซีรีส์เนี่ยมันมีจำนวน OI หรือ Open Interest เนี่ยอยู่ที่ 10,000 สัญญา ความหมายคือมีซื้อเท่าไหร่มีขายเท่าไหร่คำตอบก็คือ 10,000 ค่ะ มีคนซื้อ 10,000 สัญญา และมีคนขาย 10,000 สัญญา หลายคนอาจฟังแบบนี้อาจจะบอกว่าณภัทรนี่กวนมากเลยทำไมตอบแบบนี้คำตอบก็คือมันชัดเจนอยู่แล้วค่ะ เหมือนกำปั้นทุบดินนั่นแหละค่ะ ก็คือก็ในเมื่อสัญญามันมี 10,000 เวลาตลาดนับเนี่ยเขาบอกว่ามีคู่สัญญาเท่าไหร่คำว่า 10,000 มีสถานะคงค้าง 10,000 ความหมายก็คือคนที่ซื้อก็คือ 10,000 กับคนที่ขายก็คือ 10,000 ความหมายคือ 10,000 สัญญานะคะไม่ใช่ 10,000 คน หรือไม่ใช่ 10,000 คู่ แบบหมายถึงว่าไม่ใช่ว่านับกันเป็นคนๆหรือว่าเป็นกลุ่มๆไม่ใช่นะคะ เรานับกันที่สัญญา เพราะฉะนั้น 10,000 สัญญาอาจจะมีคนแค่ 5 คน 10 คน 1,000 คน อันนี้แล้วแต่ว่าแต่ละคนถือค้างกันไว้ที่เท่าไหร่ มาดูตัวอย่างที่ณภัทรเคยอธิบายไปแล้ว หลายท่านบอกว่าฟังตรงนี้ยังงงอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาที่ดูในคลิปนี้แล้วนะคะแล้วท่านไม่เข้าใจตรงจุดไหนเนี่ยเดี๋ยวนภัทรจะแปะไอ้ตัว description เนี่ยยาวๆลิงก์ที่เคยอธิบายทั้งหมดอะเอาไว้ให้เลย เพราะฉะนั้นไม่เข้าใจเรื่องไหนไล่ดูให้สะใจให้หนำแก่ใจทุกท่านเลยนะคะ ตรงนั้นไปดูได้ แต่อันนี้เป็นการสรุปรวบยอดเพื่อจะไปสู่เนื้อหาที่ว่าวันนี้เรามาคุยกันทำไมดีกว่านะคะ Volume กับ Open Interest ในที่นี้เนี่ย สมมุติว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้าใดๆ เพิ่งเริ่มซื้อขายในวันแรกครั้งแรก แล้วก็เป็นซีรีส์เดียวๆเลย ซีรีส์หนึ่งตัวเลย โดยที่กำหนดให้มีนักลงทุนเพียงแค่ 3 ท่าน และเป็นการทำข้อตกลงซื้อขายแค่รอบเดียวนะคะ ใช้คำว่ารอบเดียวแล้วกัน เพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่าง Volume กับ OI หรือว่า Open Interest นั้นเป็นยังไง สมมติว่าในช่วงการซื้อขายแรก 1 ชั่วโมงแรกเนี่ย ปรากฏว่าสัญญาถูกจับคู่แค่ 1 สัญญา โดยมาจาก A เป็นผู้ซื้อและ B เป็นผู้ขาย สัญญาจะเกิดขึ้นได้ต้องมีคนที่มองตรงข้ามกันถูกไหมคะ จับคู่กันคนนึงอยากซื้อคนนึงอยากขายจับคู่สัญญากันทำสถานะ long position คือสถานะซื้อ short position คือสถานะขาย เพราะฉะนั้น A ซื้อ B ขายจับคู่สัญญากัน ทั้งสองคนนี้ไม่จำเป็นต้องรู้ค่ะว่าแต่ละคนเป็นใคร แต่ว่าส่งคำสั่งผ่านเข้ามาในตลาด คนหนึ่งตั้ง bid คนหนึ่งตั้ง offer ก็ได้ แล้วก็จับคู่กันด้วยราคาที่พอใจตรงกัน volume ก็จะเกิดอยู่ที่ volume ตรงนี้คือ 1 นะคะ สมมุติว่า OI real time ย้ำนะคะ OI หรือ Open Interest ไม่ real time ในตลาด ไม่ real time ทุกท่านได้ยินชัดเจนนะคะ ไม่อัปเดต real time ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆ ที่ท่านเห็นท่านจะเห็นแต่ volume ที่อัปเดต real time หรือว่าช้า 15 นาทีแล้วแต่ว่าท่านดูในเว็บไซต์หรือท่านดูในโปรแกรมซื้อขาย แต่ OI นั้นแช่แน่นิ่งไปเลยค่ะ จนกว่าจะถึงเวลารอบอัปเดตที่ทางการเขากำหนดนะคะ OI เนี่ยถ้าสมมุติมัน real time สมมุติอีกครั้ง ถ้าตัวอย่างนี้ real time เพื่อเห็นความแตกต่างนะคะ เมื่อ volume เกิด 1 OI ในเมื่อมันเป็นซีรีส์ที่เพิ่งเปิดมาวันนี้วันแรก แล้วก็มีการซื้อขายแค่ครั้งเดียวในชั่วโมงแรก แล้วก็มีคนจับคู่คือ A ซื้อ B ขายแบบเนี้ย OI สถานะคงค้างก็คือ 1 เช่นเดียวกัน คือมี 1 ซื้อและ 1 ขาย เกิดสถานะจับคู่กัน 1 คู่สัญญานั่นเอง ชั่วโมงต่อมา A เกิดเปลี่ยนใจค่ะ A อยากจะปิดสัญญา เคยซื้อต้องขาย แต่ถ้าอีกคนนึงเคยขายต้องซื้อ A อยากปิดสถานะ แต่ B บอกฉันเป็นคู่สัญญาเธอแต่ฉันไม่อยากปิดอะทำยังไง นั่นแหละค่ะ จึงเกิดเหตุการณ์ที่ว่าต้องมีบุคคลอื่น ในเมื่อคู่สัญญาไม่อยากปิด ก็ต้องมีคนอื่นเข้ามา เพราะฉะนั้นปัญหาในเรื่องของ liquidity ในตลาด liquidity ก็คือสภาพคล่องในตลาด ถ้าเกิดไม่มีหรือผู้เล่นเป็นจำนวนน้อยเนี่ย มันก็จะเกิดการเข้าออกของสัญญาหรือปิดสถานะหรือโยก position ได้ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าเราอยากปิดแต่คนหนึ่งคู่สัญญาเราไม่อยากปิดขึ้นมา เราก็จะค้างตึงอยู่ในกระดานก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้สมมุติว่า A อยากปิดสถานะเคยซื้อต้องขายใช่ไหมคะ ส่งคำสั่งเข้าไป B ยังไม่อยากปิด B ก็อยู่เฉยๆได้ แต่ปรากฏว่าโชคดีว่ามี Mr. C ก็คือคนใหม่เนี่ยเข้ามา อ่ะโอเค A อยากจะขายใช่ไหม แต่ C เนี่ยเขาไม่รู้หรอกค่ะ เขาไม่รู้หรอกว่า A เคยมีอะไร แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่า A เคยจับคู่กับใคร แต่ว่าเขารู้สึกว่าไอ้ราคาที่มีคนตั้งขายเนี่ยเขาพอใจที่อยากจะซื้อ เพราะฉะนั้นก็จะชั่วโมงถัดมาเนี่ยก็จะเกิดการจับคู่ระหว่าง A กับ C ขึ้นมาทันที โดย A ที่เคยซื้อจะเปลี่ยนเป็นขาย C ที่เคยไม่มี position หรือไม่มีสถานะค้างใดๆเนี่ยก็จะกลายมาเป็นผู้ซื้อ เพราะฉะนั้นจะเกิดการเปลี่ยนมือขึ้นมา จากเดิมคู่สัญญาที่เป็น A กับ B ก็จะกลายเปลี่ยนเป็น A โยกไปให้ C ทันที C ก็จะจับคู่กับ B แทน โดยที่ B ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าสัญญาของตัวเองถูกเปลี่ยนจาก A เป็นคู่สัญญากลายไปเป็น C เรียบร้อยแล้ว ไม่จำเป็นต้องรู้ค่ะ เพราะว่าสัญญาสามารถเปลี่ยนมือกันได้เสมอได้ตลอด เพราะว่าสัญญาเป็นมาตรฐานต่อกัน แล้วก็มีตลาดหรือว่า exchange เป็นตัวกลาง แล้วก็มีสำนักหักบัญชีที่คอยชำระราคาและดูแลสภาพคล่อง ไม่ใช่ดูแลสภาพคล่องเขาเรียกว่าดูแลเรื่องเงินหรือการขาดทุนกำไรต่างๆ ที่จะคอยตามหนี้แล้วก็มอบกำไรให้กับคนที่เขากำไรอะไรแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย future จึงมีความแตกต่างกับ forward อย่างที่ณภัทรพูดในตอนต้นนะคะ อันนี้ทั้งหมดเป็นเรื่องพื้นฐานในอุตสาหกรรมนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนมาเลคเชอร์ให้ฟังอีกรอบหนึ่งสำหรับบางท่านที่อาจจะยังไม่ทราบ ว่าทำไมสัญญาส่งไปแล้วไม่ match หรือทำไม match แล้วถ้าเป็นคู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำความเข้าใจกันไว้ตรงนี้เลยละกัน เพราะฉะนั้นในชั่วโมงที่2เนี่ย volume ตรงนี้เนี่ยปริมาณการซื้อขายในขณะนั้นๆก็จะเท่ากับ 2 สัญญา คือชั่วโมงแรกมีการจับคู่ 1 สัญญา พอชั่วโมงที่ 2 มีการจับคู่อีก 1 สัญญา ก็เลยทำให้total แล้วนะสิ้นสุดชั่วโมงที่2เนี่ยจะเกิดปริมาณการซื้อขายทั้ง 2 ชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ 2 สัญญา สังเกตอะไรไหมคะ OI หรือ Open Interest เนี่ยจะอยู่แค่ 1 สัญญาเท่านั้นเอง ถึงแม้ volume จะเปลี่ยนแปลง volume ตรงนี้เปลี่ยนแปลงจริงอยู่ มีการเพิ่มขึ้น 1 สัญญา แต่ OI ไม่เปลี่ยนแปลงเลย เพราะอะไร เพราะยังคงมี 1 long และ 1 short เหมือนเดิม ชั่วโมงที่ 2 ที่เกิดขึ้นเป็นการเปลี่ยนมือเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูข้อมูลนะคะตราบใดที่ volume กับ OI ไม่ได้ real time ก็คือ volume real time แต่ OI ไม่ได้ real time ท่านจะไม่มีทางรู้เลยว่าการ matching การจับคู่ของราคาในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนมือเป็นการปิดสถานะหรือพร้อมใจกันเปิดเพิ่ม เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้นักลงทุนหลาย ๆ ท่านที่อยากจะดูข้อมูลให้ลึกลงไปอีกเนี่ยไม่ทราบข้อมูลได้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้แน่นอนณภัทรก็บ่นมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วเช่นเดียวกัน แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่า ตลาดเลือกที่จะใช้ข้อมูลและ provide data ตรงนี้เนี่ยที่ไม่ real time สำหรับ OI เราก็ต้องคาดหวังอนาคตต่อไปนะคะว่า OI หรือ Open Interest เนี่ยจะ real time ได้ไหมในอนาคตถ้าระบบการซื้อขายมีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็เป็นความหวังต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เข้าใจกันก่อนว่าที่เรากำลังจะพูดเรื่อง Open Interest เนี่ยสถานะคงค้างของสัญญาณมันคืออะไร คุยกันมาร่วม 15 นาทีได้แล้วนะคะ แต่เรายังไปไม่ถึงเนื้อหาที่เรากำลังจะพูดเลยนะคะ ก็สั้นๆง่ายๆ เมื่อกี้เพื่อให้เข้าใจภาพรวมก่อน หลังจากนั้นเราได้โยงว่าเนื้อหาที่ทำมาให้เพื่อเป็น report ให้กับหลายๆท่านเพื่อดูกันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สถิติการซื้อขายรายใหญ่ของในเว็บไซต์ของ TFEX ที่ณภัทรตัดมาให้ดูเนี่ยณภัทรคงไม่ต้องพูดอีกแล้วล่ะว่ามันมีที่มายังไง และข้อมูลมันย้อนหลังได้ทำไมถึงต้องปี 561 ถ้าท่านใดอยากทราบอย่าลืมเข้าไปดู description ของคลิปนี้ณภัทรมีคลิปที่อธิบายเรื่องนี้ไว้คร่าวๆระดับหนึ่งแล้วล่ะเพื่อให้ท่านเข้าใจที่มาที่ไปเนาะก็สำหรับใครที่ติดตามณภัทรมาสักระยะหนึ่งแล้วหรือหลายปีแล้วเนี่ยทุกท่านคงทราบอะว่าที่มาของไอ้ตารางนี้มันมายังไงบ้าง และเมื่อเราคลิกเข้าไปดูนะคะ เราก็จะพบข้อมูลตารางแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าณภัทรก็เคยแจ้งไปแล้วว่า ข้อมูลที่ใกล้เคียงหรือเรียกว่ากำลังจะพูดถึงของ Block Trade ของ Single Stock Future คำว่า Block Trade คืออะไร Block Trade คือการซื้อขายล็อตใหญ่ๆ ตกลงราคานอกกระดาน TFEX นอกกระดาน TFEX คืออะไรอีกก็คือเป็นการตกลงราคาโดยที่ไม่ได้ดูจาก bid offer นะคะ ก็คือเป็นความพอใจของคนจะซื้อจะขายกันเองตกลงกันเองแล้วก็แจ้งราคาไปให้ตลาดทราบเท่านั้น แต่ถ้าเป็น AOM เห็นไหมคะ Auto Matching ตรงนี้เนี่ย AOM มาจากการที่ซื้อขายในกระดานก็คือดูตาม Bid Offer ถ้าคนพอใจกันมีราคาตรงกันจำนวนตรงกันก็จับคู่กันได้เขาเรียกว่าการจับคู่แบบ Auto Matching หรือว่า AOM นั่นเอง ส่วนตัว Block Trade คือการซื้อขายล็อตใหญ่ๆ ตกลงราคานอกกระดานระหว่างคนจะซื้อจะขายนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูปริมาณของข้อมูลสถิติเมื่อสักครู่ที่เป็นเว็บไซต์ของทาง TFEX นะคะเมื่อกดลิงก์เข้าไปเนี่ยเราจะพบหน้าตาแบบเนี้ยหน้าจอเป็นแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดูได้ก็คือ เราจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ของปริมาณการซื้อขายเมื่อเทียบกันแล้วของแต่ละซีรีส์ของแต่ละหุ้นอ้างอิงนะคะ เราก็จะพบว่า Block Trade เนี่ยมีปริมาณการซื้อขายเยอะมากๆ ก็คือเรียกได้ว่า 80-90% ของปริมาณการซื้อขายต้องใช้คำว่าปริมาณนะไม่ใช่พูดถึงมูลค่านะคะ ปริมาณเพราะนับเป็นจำนวนสัญญาเนาะปริมาณการซื้อขายเท่านั้นเอง ไม่ใช่มูลค่านะ ส่วนมูลค่าจะเป็นเท่าไหร่เขาก็จะมีการประมาณการมูลค่าการซื้อขายรายใหญ่ไว้ให้ด้วยนี่เห็นไหมคะ approximate มาจากตรงนี้แล้วค่ะประมาณการมูลค่าการซื้อขายรายใหญ่ แล้วมันมาจากอะไรล่ะ มันมาจากราคาสินค้าอ้างอิงค่ะ ใช้ราคาสินค้าอ้างอิงด้วยนะ ไม่ใช่ราคาของ futures ของมันนะ แต่เป็นราคาสินค้าอ้างอิง แล้วก็เทียบกับสถานะคงค้าง ย้ำอีกครั้งนะคะ สถานะคงค้างตรงนี้ไม่ใช่สถานะคงค้างของ Block Trade ด้วย เออ เอาสิ เพราะว่า TFEX เนี่ยเขาไม่ได้แยกว่าสถานะคงค้างหรือ OI หรือ Open Interest ที่เราพูดอธิบายกันมาก่อนหน้านี้ มันมาจาก Block Trade เท่าไหร่ แล้วมันมาจากการ matching ในกระดานใน Bid Offer ในแบบ AOM เนี่ยเท่าไหร่ เขาไม่ได้แยกนะคะ อันนี้คือเขาไม่ได้แยก แต่อันนี้เขาบอกว่าประมาณการมูลค่าการซื้อขายรายใหญ่ ซึ่งมาจากการคำนวณมูลค่ามาจากราคาคูณจำนวนใช่ไหมคะ ซึ่งราคาตรงนี้เขาก็มาจากราคาสินค้าอ้างอิง ก็ไม่รู้อีกว่าราคาสินค้าอ้างอิง มันใช่ราคาที่ match ของ Block Trade ที่เขาตกลงกันนอกกระดานหรือเปล่า ก็ไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นเขาถึงต้อง remark ว่าเป็นปริมาณการประมาณการนะคะ ประมาณการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ณภัทรอยากให้ทุกท่านเข้าใจตรงนี้ก็คือสถานะคงค้างเนี่ยมันคือสถานะคงค้างของซีรีส์นั้นๆ ที่มาจากทั้ง AOM จับคู่ในกระดาน TFEX และแบบ Block Trade จับคู่นอกกระดาน TFEX เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจึงไม่มีใครบอกได้ว่าแล้วมันมาจาก Block Trade เท่าไหร่ยังไงบ้างนะคะ เราก็มาดูกันต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครได้ติดตามณภัทรในปีที่แล้วในช่วงที่มีการใช้ Circuit Breaker ใน TFEX เนี่ยช่วงต้นปีที่แล้วนะคะ เราก็เคยเห็นตารางนี้ไปแล้วล่ะ ตารางนี้บอกอะไรบ้าง ตารางนี้จะมีการคำนวณโดยใช้ IM นะคะ Initial Margin ของแต่ละสินค้าที่เป็น Single Stock Futures เนี่ยนะคะ ว่าวางหลักประกันเท่าไหร่ แล้วราคาเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ โดยประมาณนะคะ ย้ำว่าโดยประมาณนะ ฟังอีกครั้งนะณภัทรไม่ใช่นักวิเคราะห์นะ ไม่ต้องถามว่าหุ้นตัวนี้จะขึ้นจะลงจะซื้อจะขายดีณภัทรตอบไม่ได้นะคะณภัทรไม่ใช่นักวิเคราะห์ณภัทรแค่เอาข้อมูลสถิติมาให้ทุกท่านดูให้เข้าใจ และนำไปประเมินด้วยตนเองกันนะคะ ให้เข้าใจว่าตลาดเป็นยังไงและกลไกการซื้อขายเป็นอย่างไร เรียกได้ง่ายๆว่าเอามาอธิบายข้อมูลให้ฟังแล้วกัน แล้วก็มาแจกแจงข้อมูลให้ฟังนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ถึงจะถูกเรียกหลักประกันเพิ่ม หรือว่าเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่จะทำให้ถูก intraday force close out margin นะคะ ก็ถูกบังคับให้ปิดสถานะ เคยซื้อต้องขาย เคยขายต้องซื้อเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นได้ทั้งบวกและลบนะ เป็นการเปลี่ยนแปลง ต่อมาคือUA ในที่นี้คือ underlying asset นะคะ ราคาสินค้าอ้างอิงก็คือหุ้นนั้นๆนั่นแหละในกระดานหลักทรัพย์นะคะ แล้วก็ approximate block trade OI ตรงนี้แหละค่ะที่เกิดจากการคำนวณนะคะ แล้วก็ value ตรงนี้นะคะ แล้วก็เทียบกันถ้าสมมุติเป็นวันที่เท่าไหร่ สมมติวันนี้ข้อมูลเนี่ยมันสิ้นสุดคือมันข้ามวันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เป็นวันที่ 12 สมมตินะวันที่ 12 เพราะนั้น 12 เป็นวันจันทร์ ข้อมูลก็จะเป็นการเทียบ OI ระหว่างวันศุกร์กับวันพฤหัสก่อนหน้านะคะ ศุกร์ที่แล้วกับพฤหัสที่แล้วนั่นเองเพื่อเทียบกันให้เห็นว่าเป็นอย่างไร แล้วตัว IM เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าของหุ้นนั้นๆนะคะ ก็หุ้นนั้นปิดไปวันก่อนหน้าเท่าไหร่ละมูลค่าของหุ้นนั้นเท่าไหร่ในวันก่อนหน้า แล้ว IM ที่ใช้วางหลักประกันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็จะได้ทราบกันนะคะ แล้วก็ change of price นะคะ ก็คือราคาเปลี่ยนแปลงวันก่อนหน้าเนี่ยเทียบกันระหว่างศุกร์กับพฤหัสเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ แล้วก็ change of OI เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ตรงนี้ก็คือเป็นการสรุปอีกทีหนึ่งให้เห็นสั้นๆว่าข้อในเป็นข้อมูลที่มีการแจกแจงอยู่แล้วจากข้อมูลของ TFEX แล้วก็อันไหนเนี่ยเป็นข้อมูลที่เกิดจากการคำนวณนะคะ และการประมาณการเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าตรงนี้มีประโยชน์อะไร อย่างน้อยที่สุดท่านก็อาจจะไปดูเป็นแบบ guideline คร่าวๆได้ เป็นการตัวช่วยคำนวณเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นการบอกหรือว่าชี้นำใดๆทั้งสิ้น เป็นการบอกเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยลองพิจารณาว่าถ้าราคาหุ้นอ้างอิงที่ท่านมีสถานะ Single Stock Future อยู่เนี่ยเปลี่ยนแปลงระดับไหนแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ถ้าท่านวางหลักประกันพอดี IM เนี่ยก็อาจจะถูกเรียกหลักประกันเพิ่มหรือถูก intraday force ได้ แล้วหลักประกันเนี่ยมันคิดเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าณขณะนั้นๆอยู่ของวันก่อนหน้านั้นๆอยู่นะคะ แล้วก็สถิติของราคาที่เปลี่ยนแปลงไปมันทำให้ OI หรือสถานะคงค้างหรือ Open Interest เนี่ยเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นลดลงในสัดส่วนอย่างไรบ้างเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนสถิติที่ทำมาให้ดู ก็จะมีส่งให้กับผู้แนะนำการลงทุนของบริษัท ประมาณสายๆนะคะณภัทรไม่ขอรับปากว่าเป็นเช้าๆแล้วกันขอบอกว่าเป็นสายๆแล้วกันในแต่ละวันนะคะ ตอนนี้ก็พยายามทำให้ทุกวัน แล้วก็เริ่มทำมาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนา 2021 ที่ผ่านมาแล้ว จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือแทบจะกลางเดือนกรกฎาคมกันแล้วนะคะ ก็ทำมาให้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งอะไรที่ทำให้ทุกท่านได้ไปต่อยอด แล้วก็พิจารณาเป็นสิ่งที่ควบคู่ไปกับการลงทุนได้นะคะ ตัวแดงๆข้างบนเนี่ยก็คือเป็นเนื่องจากเป็น approximate ใช่ไหมคะ ก็คือเทียบมาแหละ ถามว่าที่มาที่ไปยังไง ถ้าหลายท่านตามณภัทรมานานๆแล้วเนี่ยทุกท่านก็คงทราบว่าณภัทรก็คิดง่ายๆเลยค่ะ ก็ในเมื่อปริมาณการซื้อขายเนี่ย มันมีสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ OI เนี่ยก็อาจจะใช้คำว่าอาจจะนะ เพราะมันเป็น approximate ถูกไหมเป็นประมาณการนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมาจากสัดส่วนของเทียบจากปริมาณเท่านั้น ในเมื่อมัน 80-90%เนี่ยก็แสดงว่าสถานะคงค้างก็อาจจะมาจากสถานะของ block trade ที่เกิดการจับคู่เนี่ย 80-90%เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือที่มาที่ไปของการคำนวณ หลังจากนั้นเราก็มาคูณด้วยราคาของสินค้าอ้างอิงจะปริมาณคูณ ราคาก็จะออกมาเป็นมูลค่าก็คือ value ตรงนี้นั่นเอง และเมื่อเอาทั้ง 128 หุ้นอ้างอิงมาคำนวณรวมกันแล้วเนี่ยที่มีสถานะอยู่ก็จะได้ออกมาว่ามูลค่าที่มีอยู่เนี่ยมันประมาณกี่หมื่นล้าน ตรงนี้เป็นหมื่นล้านนะคะ เพราะหน่วยตรงนี้มันมาจากล้านบาท เพราะฉะนั้นเมื่อซ้ำออกมามันก็คือเป็นหมื่นล้านนั่นเอง โดยที่ถ้าเราเทียบจากหลักประกันนะคะ หรือว่า initial margin แล้วเนี่ย จะเห็นจากภาพนี้ เราจะเห็นว่าประมาณ 30,000 กว่าล้านถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าเทียบดูจาก IM เทียบกับ notional value ตรงนี้เนี่ย ก็อยู่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเกือบเกือบ10%ผลออกมาก็อยู่ที่ประมาณเราใช้หลักประกันหรือว่าวางเงินแค่เพียงไม่ว่าจะซื้อหรือขายนะคะ ต้องมองทุกอย่างเป็น 2 ฝั่งได้นะ ถ้าจะเทรดฟิวเจอร์ ถ้าท่านมองได้แค่ฝั่งเดียวคือซื้ออย่างเดียว แล้วมองว่าหุ้นจะขึ้นเท่านั้น แล้วมองลงคือขาดทุนมองเป็นแค่นั้นนี่ณภัทรบอกเลยว่าเตือนไว้ก่อนนะคะ ว่าอันตรายมากๆ เราต้องมองโลกให้เป็น 2 ฝั่งให้ได้ คือมีทั้งซื้อและขายและขายและซื้อเช่นเดียวกัน ซื้อแล้วขึ้นกำไรขายแล้วลงคือกำไรแต่ด้านตรงข้ามคือขาดทุน เราต้องมองฝึกมองอย่างนั้นให้ได้ และถ้าท่านจะไปถึงเรื่องออปชันท่านต้องมองให้ 4 ด้านให้ได้ไม่ใช่แค่ 2 ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็แสดงว่าถ้ามูลค่ามันประมาณ 30,000 กว่าล้าน หมายถึงว่าไม่ว่าจะซื้อหรือขายเราไม่รู้หรอกว่าเขาอยู่ฝั่งไหนกัน เพราะว่า OI มันเป็นการบอกได้ทั้งสองฝั่งถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงนี้มีมูลค่าที่ทำธุรกรรมในสัญญา และมีคงค้างไว้อยู่ประมาณ 30,000 กว่าล้านเนี่ย และ IM ไปเทียบเนี่ย หลักประกันที่ใช้เนี่ยคำนวณคร่าวๆด้วยอัตราหลักประกันของนักลงทุนโดยทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าล้านบาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นใช้เงิน 4,000 กว่าล้านบาทก็คือ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ เพื่อ exposure หรือว่ารับความเสี่ยงมีมูลค่า 30,000 กว่าล้าน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งไว้ประเมิน แล้วก็คอยระแวดระวังเวลาที่ตลาดมีความผันผวน หรืออะไรเราก็สังเกตมูลค่าของการทำธุรกรรม block trade ในแต่ละหุ้นได้จาก report ที่ณภัทรพยายามดีไซน์แล้วก็ออกมาเพื่อนำเสนอให้กับทุกท่านนะคะ อย่างไรก็ติดตามแล้วก็ขอกระทางผู้แนะนำการลงทุนบล.เมย์แบงก์กิมเองได้นะคะ ที่ณภัทรสังกัดอยู่ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และณภัทรเชื่อว่าอีกไม่นานก็คงโดนก๊อปปี้แน่นอน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกัน ไม่เป็นไรเราถือว่าเราแบ่งปันกันในช่วงภาวะที่วิกฤตแล้วก็ลำบากสำหรับทุกๆคนนะคะ เพียงแต่ว่า เราก็ต้องช่วยกันพัฒนาด้วยอ่ะเราก็ไม่ควรก๊อปปี้กันเป็นอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าอะไรที่เป็นประโยชน์แล้วณภัทรเนี่ยสามารถทำให้ทุกท่านได้ณภัทรก็จะพยายามสรรหามาให้ทุกๆท่านนะคะยังไงตอนนี้ก็หวังว่าสถานการณ์เนี่ยในอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลก็คงจะดีขึ้นนะคะ หวังว่าทุกท่านยังคงรักษาสุขภาพ แล้วก็มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป เราจะไม่หมดกำลังใจค่ะ เพราะเราจะหมั่นเติมกำลังใจให้กันและกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพบกับณภัทร ภัทรานิษฐ์ได้ใหม่โอกาสหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีรักษาสุขภาพค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ